สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มจะมาทำคลิป Night Routine กัน แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะ2 ทุ่มแล้วคือฟิล์มออกไปข้างนอกมาแล้ววันเนี้ยต้องทำผ้าปูที่นอนใหม่ก็คือเปลี่ยนอันเก่าเป็นอันใหม่เพราะฟิล์มซักอันใหม่มาแล้วแล้วก็ซักกับอบเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันนะคะงั้นเดี๋ยวขอฟิล์มไปอาบน้ำก่อนละกันอันนี้มุมก็อาจจะแปลกตาเพราะปกติไม่ค่อยแบบถ่ายบ้านเห็นจนถึงตรงนู้นไงอันนี้ก็คือจะดูแบบกว้างๆโล่งๆส่วนอันนี้ก็มุมทำมาหากินนะจ๊ะงั้นจะไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวลงมาเอาผ้าที่อบเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนกันไป มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคลีนหน้ากันก่อนนะคะคือทุกคนอะถามฟิล์มเยอะมากว่าแบบหน้าใสมากใช้อะไรเอาตรงฟิล์มล้างหน้าแล้วก็แบบใช้โฟมล้างหน้าทั่วไปแบบ Perfect Whip แล้วก็แบบ Garnier แค่นั้นอะ โอ้ถูๆไปแล้วบวกกับฟิล์มแบบ ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันวันไหนไม่ได้แต่งก็คือล้างน้ำเปล่า แล้วเป็นคนที่แบบแต่งหน้าบางมาก คือเห็นพวก skincare ข้างหลังหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ของฟิล์มนะของพี่ฟอร์ดฟิล์มไม่ได้ใช้เลยอะใช้ไม่เป็น ของฟิล์มก็คือเนี่ยประมาณนี้เห็นปะคือสีมันแบบไม่ได้แบบว่าเป็นสีแบบแป้งรองพื้นหรือว่าแบบ cushion ขนาดนั้น หลักๆฟิล์มอะเป็นห่วงเรื่องขนตาตัวเองอย่างเดียวเพราะว่าล้างออกแบบไม่ค่อยสะอาด เหมือนมาสคาร่าดีเกินอะ เนี่ยอันนี้ฝั่งเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้ขนตาด้วยอีกแผ่นหนึ่งฟิล์มใช้แค่แบบ2แผ่น มาจ้ะ ดูดิ ขนตาหลุดแล้ว อันนี้แบบเพิ่งไปถอดขนตามาด้วยทุกคน ก่อนหน้านี้คือ ต่อขนตาได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วแบบมันมีข้างซ้ายที่หลุดแบบตรงหัวตาเยอะมากแต่ข้างขวา มันไม่ค่อยหลุดฟิลแบบเอ้ยมันแหว่งไปข้างหนึ่งเราไม่โอเค แล้วถ่าย story แล้วขนตามันตกขนตามันไม่เท่ากันฟิล์มก็เลยไปถอดออกเพราะว่าค่าถอดแบบ50 บาทก็เลยไปถอด ตอนแรกแบบที่ร้านเขาจะไม่คิดค่าถอดด้วยฟิล์มไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำมาหากินแบบกับการบริการเสริมสวยเหมือนกันไงแล้วฟิล์มทำเล็บเขาทำขนตาใช่ปะแล้วแบบซอยข้างบ้านฟิล์มว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามา lifting ใหม่ส่วนเขาก็บอกว่าเล็บยังอยู่ครบทุกนิ้วแบบเดือนนึงแล้วต่อเล็บด้วยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวไว้จองคิวมาทำเล็บกับฟิล์มก็โอเค ทุกคนก็คือคลีนหน้าเรียบร้อยแล้วหน้าก็ประมาณนี้บางคนบอกฟิล์มแบบใต้ตาดำน้อยๆหรือเปล่าทุกคน เอาอะไรมาใต้ตาดำ ไม่นะก็ปกติโอ้ไปเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
5 minutes later.
เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าฟิล์มแปลผ้าปูที่นอนออกจากที่ซักผ้าแล้วใช่ไหมเครื่องซักแล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะเปิดแอร์แล้วก็เก็บตรงนี้ก่อนคือห้องอาจจะรกนิดนึงทุกคนแล้วบวกกับมีกรงไข่ตุ๋นแล้วฟิล์มก็ วางของไว้บนกรงเดี๋ยวจะมาเก็บกัน เปิดแอร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูดฝุ่นห้องด้วยทุกคนมีขนแมว อันนี้เป็นลายผ้าห่มอันใหม่ ลายแบบน่ารักมากพี่ฟอร์ดบอกว่าทำไมแก่จังฟีแบบ ไม่แก่มันคือลายเหมือนแบบปีเตอร์แรบบิทอะน่ารักจะตาย อันนี้อันใหม่เดี๋ยวพาดไว้ก่อน พาดไว้ก่อน อันนี้เป็นผ้าลายเก่าคือมีมี่ทุกคนแมวตัวใหม่ฟิล์มอะคือน้องยังเด็กใช่ปะแล้วบางทีแบบน้องฉี่แตกบนที่นอนแล้วฟิล์มแบบช่วงเอาน้องมาอาทิตย์แรกฉี่ใส่ผ้าห่มแบบทุกวันซักซักอบอบอยู่งั้นนะทุกเช้า อ่ะสงสัยอันนี้เดี๋ยวลงเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นตอนฟิล์มแบบ จัดที่นอนอ่ะเดี๋ยวปรับมุมให้นะแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือลองเป็น topper อยู่นะทุกคนก็คือมีที่นอน2ชิ้น2อันเขาเรียกว่าอะไร เอาหมอนลงก่อน ชุบ ผ้าห่มมีผ้า2ผืนด้วยชอบแย่งกัน เฮ้ย เดี๋ยวดึง topper ขึ้นมาดีๆก่อนชอบนอนแล้วแบบย้วยลงมา ขนาดมันมีแบบว่าสายยางรัดนะ ช่วง มาเปลี่ยนปลอกหมอน อันนี้ดีตรงที่ว่าช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมทุกคนแล้วแบบ บ้านฟิล์มก็คือบ้านที่ฟิล์มอยู่กับพี่ฟอร์ดมันมีเครื่องซักผ้าที่ฟิล์มเคยซื้อไว้ปีที่แล้วแล้วแบบเป็น 2 in 1 ไงก็คือซักได้อบได้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีไม่ต้องตากแดดเพราะว่าอบแล้วมันไม่อับด้วยนะแห้งสนิทเลย นี่แหละหมดปัญหา คนแบบตื่นสายแล้วแบบกว่าจะซักผ้ากว่าจะได้ตากแดดหมด แล้วช่วงนี้หน้าฝนคือตอบโจทย์ ชุบ นี่ไงปลอกหมอนปลอกหมอนลายน่ารักมาก ถูกจริต คุมธีมห้องสีแบบขาวๆครีมๆ ชวบ โหน่ารักอะ แล้วคือมันไม่แพงด้วยนะทุกคนชุดนอนนะฟิล์มกดจาก TikTok 600 กว่าบาท 600-700 มันไม่ได้เหมือนเกรดแบบ299 300อะไรเงี้ยคือถึงลายมันจะเหมือนกันแต่ว่าเนื้อผ้าดีกว่าไม่ได้แบบลื่นๆเงาๆอ่ะ อันนี้เป็นผ้าเหมือนแบบ เกรดหลักพันน่ะอันนี้ดีแม่ก็ใช้อันนี้เหมือนกันใช้เหมือนกันเลยร้านเดียวกัน ชุบ เนี่ยแหละ Night Routine <laughs> ฉบับแม่บ้านหรือเปล่า เรียบร้อย ลายเป็นแบบนี้ทุกคน เชฟไว้ด้านข้าง ปลอกหมอน หมอนก็คือมอมแล้วเหมือนกัน เปลี่ยนให้หมด รีโนเวทที่นอนมากเปลี่ยนปุ๊บคือเหมือนใหม่ ชุบอันนี้คืออะไร ไม่ใช่อันนี้ อยู่ไหนนะปลอกหมอนอีกอันอ้าว ฟิล์มหยิบออกมาจากเครื่องซักผ้าไม่หมดหรอ เดี๋ยวต้องลงไปหาอีกแล้วสินะ โอ้พอดีเลย โอ้ เดี๋ยวไปหาปลอกหมอนอีกอันหนึ่งก่อนทุกคน เฮ้ยคิดว่าหยิบมาครบแล้วเดี๋ยวหาก่อน <laughs> เจอแล้วทุกคนเปิดประตูห้องไปปุ๊บเจอเลยคือตอนหยิบขึ้นมามันตกอยู่หน้าห้อง <laughs> พี่เล็ก นี่เปิดประตูปุ๊บก็คือแมวแมว วิ่งเข้าห้องมาเลยมีพี่สิวกับพี่เล็กเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยตามเด็กๆตัวอื่นเข้ามา แล้วก็ต้องลงไปเอาพี่ไข่ตุ๋นด้วยมีใครยังไม่รู้จักพี่ไข่ตุ๋นไหมน้องกระต่ายพี่ฟิล์มรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ แล้วพี่ฟอร์ดอ่ะเขานอนติดตรงฝั่งกำแพงใช่ป่ะแล้วเป็นไรไม่รู้ชอบนอนแบบในซอกข้างๆอะ ฟิล์มแบบงง คือไม่ได้นอนเบียดฟิล์มนะนอนเบียดกำแพง ทำไมไม่รู้ ช่วย เรียบร้อย อันนี้ของพี่ฟอร์ด ของพี่ฟอร์ดคือจะเน่าๆหน่อย ของฟิล์มก็จะใหม่ๆหน่อย ของฟิล์มคืออันนี้ แล้วก็อันนี้ของ พี่ฟอร์ด จะแฟบๆไม่เป็นทรง ชึบอันนี้ตุ๊กตาวางด้านข้าง ชึบชึบ อ้าว น่ารัก เจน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  น่ารักแบบน่ารักอ่ะ สองอันนี้เก็บก่อน ก็คือสองคืนเมื่อกี้พลาดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฟิวจะ นี่ ปูน เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวฟิล์มเอาอันนี้ไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอาหารมาเติมให้แมวๆนะคะแล้วก็อุ้มพี่ไข่ตุ๋นขึ้นบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟิล์มจะได้นอนตอนไหน นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยดูสิ สองทุ่มสี่สิบ โอเค เดี๋ยวไปเอาพี่ไข่ตุ๋นแล้วก็เอาอาหารมาให้น้องแมวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน
5 minutes later.
โอเคค่ะทุกคนฟิล์มก็คือเอาพี่ตุ๋นขึ้นบ้านมาแล้วนะคะพร้อมกับเติมหญ้าให้น้องแล้วใส่เป็นถุงหญ้าแบบนี้นะคะ3ช่องคือรู้สึกว่ากลางคืนเขากินเก่งมากแล้วคือดูดิ เวอร์หมดแล้วน่าจะใช้ได้ประมาณ3อาทิตย์ได้3-4 อาทิตย์ก็คือเกือบเดือนละมันเวอร์ละว่าจะต้องสั่งใหม่ทุกเดือนเปลี่ยนอันค่อนข้างที่จะมอมอ่ะเดี๋ยวเอาหญ้าไปเติมในกรงแล้วก็เดี๋ยวให้ขนมพี่ตุ๋นแล้วฟิล์มก็จะปิดกรงแล้วก็เดี๋ยวเก็บของบนกรงแล้วมา เติมหญ้าให้ตุ๋นกัน มุมอาจจะแปลกนิดนึง เกี่ยวหญ้าเข้าไปก่อน ชิบ แล้วก็ให้ขนมเขาก่อนนี่ พี่ตุ๋นกินหญ้าก่อนเลยเหรอ โกรธอะไรกันหรือเปล่า พี่ตุน พี่ตุน กินไหม กินไหม กินป่ะอ่ะเคี้ยวยากก่อนนะ นี่ทุกคนเป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง อ่ะโชว์ตัวหน่อย แล้วลูกใหญ่กว่าของคนอีกนะพวกสตรอเบอรี่อบแห้ง ของคนลูกกระแมะหนึ่ง เรียบร้อยหมดเกลี้ยง อดกินเม็ดๆแล้วนะเพราะว่าเธอกินหมดลูกเลยเมื่อกี้ เศษอะไรเนี่ยเหนียวมือเลย อ้าวปิดกรงซียูพี่ๆก่อน ซียูพี่ๆก่อน ชิบเรียบร้อย ต่อไป เก็บตรงนี้บนกองพี่ตุ่นอันนี้ทิชชู่ไว้ข้างบน ผ้าวิเวียน ไม่รู้ขนแมว มันคือวิเวียนปะวิเวียนดินี่ อันนี้เป็น ที่ ดับกลิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นฉี่กลิ่นอื้อแต่ว่าอื้อไม่มีกลิ่นแต่ว่าอันนี้หลักๆก็คือเป็นขี้เลอัดเม็ดเอาไว้ดับกลิ่นฉี่น้องนะคะคือเวลาน้องโดนเม็ดอันนี้โดนฉี่น้องก็คือเขาจะแตกตัวปุ๊บออกมาแล้วก็จะดูดตัวกลิ่นฉี่แล้วก็ซึมซับน้ำไว้ในแท่งอันนี้ ขนม อ๋อมีกิฟด้วยกิฟเก็บก่อน อันนี้ที่ตักอาหารแมวเมื่อกี้เอาขึ้นมา ผมใครผมฉันนั่นแหละ กระเป๋า มีทุกอย่างเลย ที่หนีบอะไรสักอย่างถุงทรายแมวแน่เลย กระเป๋าอันนี้ต้องไว้ห้องนู้นมีห้องแต่งตัวนะคะเดี๋ยวเอาไปเก็บ อันนี้กางเกงใส่เมื่อเช้าใส่แป๊บหนึ่งลองใส่ แล้วก็ไม่ได้ใส่ กิฟ เก็บ แชบ เสื้อแชบ กรรไกรจำได้ว่าเอามาตัดถุง ขนมน้องเป็นแบบเยลลี่ที่กดสิวพี่ปอด อันไหนต้องวางตรงนี้บ้างถุงขยะเอาไว้เก็บขี้แมวในห้องไม่ต้องตกใจอันนี้ที่ถูพื้นอ่ะวางได้ อันไหนเป็นของใช้นางวางไว้บนนี้ คอลล่าวางไว้ได้ อันนี้เดี๋ยวพวกนี้เก็บ ไปแยกย้ายเดี๋ยวขอไปเก็บของพวกนี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ
5 minutes later.
โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมา นี่กัน ลงสกินแคร์มันนับว่าเป็นสกินแคร์ได้ป่ะเป็น toner pad อาจจะได้ละมั้ง เจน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 ล้างมือแล้วนะจ๊ะ อ่ะสองแผ่น คือจริงๆเขาก็จะมีตัวคีบให้ใช่ไหมแต่ว่าเราเล็บยาว เราเป็นสาวเล็บเจล ก็จะได้ยินเสียงแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แมวกินอาหารอยู่ในห้อง ชุบชุบชุบ คือ lipstick ก็แบบ อันนี้กี่แผ่นแผ่นเดียวมองอันนี้ ชุบ ทิ้งไว้สัก10 นาที ส่วนโต๊ะก็คือไม่ค่อยรกมากมั้ง อุ๊ยกล้องสั่นเปิดแรงไปหน่อยนี่ซื้อ Skintific มาใหม่ตลับที่3แหละ เก็บเข้าชั้น อันนี้เข้าชั้นนะฉันขอขยับกล้องหน่อยแล้วกัน เดิน จะได้เปิดได้เยอะขึ้น ไว้ในเก๊ะ ผมจะโดนว่ะกลัวผมโดนอะ อะไรพี่ดอบ ตอนแรกว่าจะหวีผมแต่ว่าไว้ทรงนี้ก่อนละกันตอนนอนค่อยแกะแล้วก็ไม่หวีแหละหวีก็คือไว้ทีหลังไว้ตอนเช้าเลย นี่ทุกคนขออวดตลับรีเทนเนอร์อันใหม่ คือเป็นน้องคิตตี้ผิวแทนคอใหม่ทุกคนที่เพิ่งออก คือจริงๆเอาไว้ใส่กิฟใส่อะไรก็ได้นะแต่ฟิล์มเลือกที่จะมาใส่รีเทนเนอร์มันน่ารัก สาวซานริโอแบบเราไม่พลาดเนี่ยมันก็ใส่ได้นะฐานก็ได้อยู่ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ตอนฟิล์ม เก็บที่นอน เหมือนเห็นใครทักมา ในไลน์นะ อาจจะเป็นอ๋อลูกค้าทำเล็บทุกคน แต่เหมือนฟิล์มเปิดดูแจ้งเตือนวันผ่าน คือวันนี้คือฟิล์มถ่ายคลิปนี้26 สิงหา แต่ลูกค้าถามว่าวันที่26 กันยาว่างไหมครับเดือนหน้าเดือนหน้าเลยเหรอจองล่วงหน้าเดือนหนึ่งเลยเหรอ ต้องวันอะไร26เดือนหน้าตรงวันอะไร วันศุกร์ ว่างค่ะจองล่วงหน้าเลย สุดยอด เฮ้ย ตัวไหนทำอะไร ทำไมตัวไหนทำอะไรอ๋อ มีใครอยู่ตรงนี้ไหมไม่มี แมวแมวเล่นกันเห็นป่ะเห็นตัวเล็กป่ะเห็นตัวเล็กกำลังปีนไป เดี๋ยวระหว่าง ใช้ toner pad ใช่ไหมก็จะไปทำอย่างอื่นโดยการเปิดไฟก่อน หรี่ไฟด้วย ฟิลกับพี่ฟอร์ดเป็นคนที่กลัวผีทั้งคู่ก็จะเปิดไฟนอนนะจ๊ะ <laughs> เปิดไฟนอนนะจ๊ะแล้วก็ทาลิปมันหน่อย ปากแห้งมาก ได้อยู่ อุ้ย น้องเอาลงไม่ได้เหรอเอาลงได้ตกใจเมื่อกี้เอาลงไม่ได้ ฟิล์มก็แค่นี้แหละทุกคนแต่ว่า toner pad คือไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนานๆทีคืออย่างวันเนี้ยก็เป็น night routine ใช่ไหมก็โอเคใช้หน่อยเพราะบางคนก็สงสัยเกินว่าฟิล์มแบบหน้าใสมี skincare แนะนำไหมเอาตรงทุกคน ไม่มีอ่ะฟิล์มใช้น้ำตบ CA ก็จริงแต่ฟิล์มใช้แค่วันที่แต่งหน้าวันไหนไม่ได้แต่งก็คือหน้าสดหน้ามันอยู่อย่างนั้น พอขึ้นบ้านไปอาบน้ำก่อนนอนก็คือล้างน้ำเปล่าจริงๆนะทุกคนฟิล์มแบบ ไม่ได้ห่วงสวยขนาดนั้นน่ะ เป็นคนง่ายๆสบายๆแต่ออกแนวสบายเกิน นู่นไอตัวเล็กไปนู่นแล้ว เดินปุ๊บปุ๊บขึ้นไปแล้ว นี่เดี๋ยวอุ้มพี่จิ๋วมาให้ดูทุกคนคือแฟนคลับพี่จิ๋วเยอะมาก พี่จิ๋วมาแล้ว พี่จิ๋ว ฮะ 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 นี่ อาจจะยังนะงั้นปล่อยไปก่อน หน้าคือไม่มีแบบอารมณ์ร่วมกับฉันเลยส่วนพี่ดอฟอยู่ตรงพื้นตรงนี้ อุ้มไม่ได้หนักเกิน4 โลกว่าส่วนพี่เลนน่าจะอยู่ปลายเตียงส่วนน้องก็คือนอนหมอบอยู่ตรงนั้น งั้นระหว่างทิ้งไว้10 นาทีเดี๋ยวจะ ไปนอนอยู่บนที่นอนเลยละกัน3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้ว แต่วันนี้ว่าจะนอนไว้ทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมาตัดคลิปนี้ให้ดูนั่นแหละแล้วก็อาจจะลงเลย เท่ากับว่าวันนี้วันอังคารใช่ปะ ถ้าตัดเสร็จในช่วงเช้าช่วงบ่ายส่งให้พ่อแล้วถ้าพ่อไม่ลืมพ่อก็อาจจะลงให้ในวันพุธเลย พุธ5 โมงแต่ถ้าวันพุธ5 โมงไม่เจอที่ฟิล์มกำลังพูดอยู่ก็อาจจะเจอวันพฤหัส5 โมงแทนนะจ๊ะ ไปอยู่บนที่นอนกันน้องกระโดดดองๆแล้วเนี่ย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปอยู่ที่นอนกัน ไอ้นี่สิ ยังไม่ได้เปิดตัวน้องเลยใช่ไหมทุกคน นี่ น้องเป็นพันธุ์อเมริกันโคนะคะไม่รู้แท้ไหมแต่ว่าหูน้องบินด้วยนี่ คนขายบอก2 เดือนแต่ฟิล์มว่าน้องอาจจะยังไม่2 เดือน ตัวเล็กเกินอ่ะ น้องจะเล่นนะ ไม่ พี่เลสมาแทน เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวได้แบบว่าขึ้นมาอยู่บนที่นอนกันหมด พี่ดับไม่ยอมขึ้นมาอยู่ข้างหลังพี่เลสไปหน่อยหนึ่งกล้องมองไม่เห็น อะไรของพวกเธอเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย น้องก็เล็บยาวแล้วมาอย่างนี้ที่นอนพังหมดเพิ่งเปลี่ยน มาเร็ว ไอ้ พารักกันอยู่2ตัว แต่ฉันเอาเป็นแนวแบบว่าชอบถ่ายซะด้วย พี่ดาวรำคาญหนูแล้ว วิ่งปูดปูดเลยอะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกแล้วทุกคนครบ10นาทีแล้วจะ15นาทีแล้วแหละ โอ้ย ตัวเราหนักอะมาเหยียบงี้ได้ไงอะ เดี๋ยวไปทิ้งก่อน ชุบ โอเค เอา toner pad ออกไปทิ้งแล้วนะทุกคนแล้วก็ปิดไฟแหละ เดี๋ยวก็ยังไม่นอนหรอกเพราะตอนนี้เพิ่ง สองทุ่มสิบห้า เดี๋ยวหา Netflix ดูก่อน แล้วก็ค่อยนอนนะคะ เดี๋ยวรอพี่ฝอขึ้นมาอีก ฟิล์มจะนั่งดู Netflix ไม่ก็นอนรอ แล้วก็อาจจะเผลอหลับไปเพราะเป็นคนที่แบบนอนๆปุ๊บนี่หลับตลอด ชึบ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 
ไม่คิดเลยว่าจะใช้วิธีนี้โต้กลับได้ในเวลาสั้นๆแค่นี้
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วเพราะฟิล์มแบบดูการ์ตูนเสร็จไปแล้วนะคะการ์ตูนเรื่องที่ฟิล์มดูมันเพิ่งเข้า Netflix ใช่ป่ะแล้วแบบมันยังไม่ได้จบซีซั่นหรืออะไรอย่างงี้คือแบบยังไม่มีตอนจบเพราะอะไรเพิ่งเป็นแบบการ์ตูนเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามามันก็จะเข้าแบบอาทิตย์ละตอนอันเนี้ยเป็นของเมื่อวันเสาร์ที่แล้วมั้งเท่ากับว่าเดี๋ยวตอนใหม่น่าจะมาเสาร์นี้ฟิล์มก็เพิ่งได้ดูนั่นแหละแล้วก็ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่ก็จะเป็น night routine ของคืนนี้ละกันที่ฟิล์มได้มาถ่ายดูเพราะว่าคืนนี้ที่ได้มาถ่ายเพราะอะไรเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแค่นั้นเลยอย่างอื่นก็คือทั่วไปที่ฟิล์มต้องทำอยู่แล้วคือเอาไข่ตุ๋นขึ้นบ้านเทอาหารแมวดูดฝุ่นอะไรเงี้ยคือปกติแต่ว่าเราถ่ายดึกแล้วด้วยไงแบบทุ่มสองทุ่มแล้วใช่ไหมรอบหน้า night routine ก็อาจจะเป็นแบบช่วงสัก5-6 โมงเย็นละกันแบบเผื่อได้แบบมีช็อตทำกับข้าวเพราะฟิล์มก็ทำกับข้าวเป็นนะทุกคนส่วน Morning Routine ก็ต้องรอไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ตอนเช้าๆไม่ค่อยมีอะไรทำนอกจาก ตื่นมาเอาไข่ตุ๋นลงไปข้างล่างไล่แมวจากห้องนอนไปอยู่ข้างล่างดูดฝุ่นแค่นั้นแล้วพรุ่งนี้มีแค่ซักผ้าอย่างเดียวไงมันก็ทั่วไปใช่ปะเดี๋ยวไว้รอแบบเฮ้ยมีอะไรแบบโดดเด่นเดี๋ยวไว้มาถ่ายให้ดูนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนอยากดูคลิปแนวไหนอยากให้ฟิล์มถ่ายคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ละกันสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปนอนก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกัน